สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เรามารับ เอ็น เอฟ ที ฟรีนะครับ จากเกม mobox นะครับ ที่อยู่ใน Binance นะครับ อันนี้จากเพจ Crypto Headline นะครับ เขาบอกไว้ว่า อย่างนี้นะครับ ตั๋วที่เราได้ก็คือเอาไว้ลุ้นบอก เอ่อ ยังไงนะ รีบรับใบ Binance X กับ mobox นะครับ แจก เอ็น เอฟ ที ฟรี รีบไปรับด่วนๆนะครับ วิธีการก็ตามนี้เลยนะครับ หน้าแรกนะครับ ให้เราเข้าไปที่ Binance นะครับ แล้วก็รูดจอลงมานะครับ นี่นะครับ หน้าจอเราก็รูดลงมา มันก็จะขึ้นหน้านี้นะครับ เป็นหน้าที่มี mobox นะครับ ให้เรากดเข้าไปใน mobox เรามาดูกันต่อนะครับ แล้วก็อันนี้ผมกดไปแล้ว แล้วก็กด go นะครับ ตรงกด go นี้ผมก็กดไปเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วพอกด go เสร็จให้เรามากดตรง ticket นะครับ ระบบจะให้เราทำการเชื่อมต่อ Account ของเรากับ Binance อีกที แล้วก็กด sign sign in with Binance นะครับ แล้วพอเรากดเสร็จนะครับ เราก็ได้ตัว เอ็น เอฟ ที อวตารของเรานะครับ แบบนี้เลยนะครับ อันนี้คือตัวผมนะ ที่ผมกดไปเรียบร้อยแล้ว เนี่ย เป็นไง โคตรเท่ อันนี้ก็คือตัวของผมนะครับ แล้วก็นี่นะครับ ออกมาแล้วกดด้านซ้ายล่างกดที่ Ticket เพื่อเพื่อสุ่มกล่องฟรีอีกหนึ่งใบนะครับ แต่ของผมยังไงเนี่ย ตรงนี้กรอกรหัส อันนี้น่าเป็นรหัสของ Crypto Headline นะครับ เดี๋ยวผมลองกรอกของเขาดูนะครับ ห้าสี่หนึ่งสองสองหนึ่งสี่หรือว่าผมกดไปแล้วว่าผมลืม ผมน่าจะกดไปแล้วแหละ อันนี้เรามาลองลองดูพรีวิวนะครับว่าสุ่มๆไปจะได้หน้าตาประมาณไหนนะครับ นี่ก็นี่นะครับ เอากดผิด แล้วก็ลองดูอีกที มันจะมีอวตารหลายๆแบบให้เราแบบลุ้นรับนะครับ นี่นะครับ หน้าตาสุ่มๆก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วไงต่อเนี่ย ก็แค่นี้ครับ ทั้งหมดวิธีการที่จะรับ เอ็น เอฟ ที อวตารฟรีจาก Binance นะครับ ของ mobox นะครับ เข้ามากด Go กด Go เสร็จแล้วก็อะไรอีกทีนะ ลืมแล้ว นี่นะครับ กดตรง ticket ระบบจะทำการเชื่อมต่อ Account ของเรากับ Binance เชื่อมเสร็จแล้วเราก็จะได้ตัว เอ็น เอฟ ที ของเรามานะครับ ก็ แล้วก็ออกมาตรงด้านซ้ายมือนะครับ กดที่ ticket เพื่อสุ่มกล่องฟรีอีกหนึ่งใบนะครับ ก็ทั้งหมดก็ประมาณนี้ครับ วิธีการรับ เอ็น เอฟ ที ฟรีจาก Binance นะครับ เพื่อนๆลองเอาไปทำกันดูนะครับ ว่าเพื่อนๆจะได้หน้าตาประมาณไหนนะครับ ของผมก็โคตรเท่เลย นี่นะครับ อ่า ใส่เสื้อ Binance ด้วย ใส่หมวก ใส่แว่น ปากเป็นซิปนะฮะ <laughs> โอเคครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับ อย่าลืมรีบเข้าไปกดกันนะ เดี๋ยวมันจะหมด เดี๋ยวมันจะหมดเขตเอา โอเคครับ เจอกันใหม่ครับ